แนววิบากนะคะ ทุกคนเล่นเกม่ผ่านด่านต่างๆนะคะ
ใช
ทุกคน
เราจะให้แข่งทีละคนในการจับเวลานะครับ
สวยสวย
เร็วเร็ว
ไม่กล้า
เออ
จริงเริ่มใหม่เริ่มใหม่
การแล้ว อีกยัง
น้ำลายหยด
อีกบทลงโทษคือการโดนสาดน้ำนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
และนี่คือช่อง
ับ
MODEL STORY Channel
Channel
วันนี้นะคะเราจะมาทำเกมสนุกๆอีกแล้วนะคะทุกคน
ทำให้เด็กๆเล่นเพราะว่าอยู่บ้านว่างๆเราจัดกิจกรรมให้เด็กๆเล่นอีกแล้วนะครับผม
ใช่ เกมวันนี้ก็จะเป็นแนววิบากนะคะ ทุกคนเล่นเกม่ผ่านด่านต่างๆนะคะ
ใช
ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูแต่ละด่านเลยดีกว่าว่าทำอะไรบ้างนะคะ
เนี่ยมันจะมีกุญแจอยู่ในนี้ลูกกุญแจนะแล้วก็เป่าห้ามใช้มือนะเป่าแล้วปากข้าวขึ้นมา แล้วก็เดินมานี่
เปิดจนได้
มันจะมีช้อนอยู่ในนี้ก็ล้วงหาช้อนให้เจอไปช้อนไอติมน้อยๆอ่ะ พอล้วงเสร็จปุ๊บก็เอาถือแล้วเอากุญแจมาไขนี่มีลูกปองในนี้เอาช้อนข้าวไว้ในปากเอาลูกปองไว้บนช้อน คาบไว้แล้วลอดใต้นี้ อย่าให้ลูกปังร่วงฮะลูกปังร่วงเริ่มใหม่ คานมานี่แล้วก็เดินข้ามนี่ เดินข้ามนี่แล้วก็เหยียบนี่เหยียบงี้ เหยียบงี้ ห้ามล่วงนะห้ามล่วง แล้วก็เอาลูกปองเอาลูกปองมาคาบลงนี่เอาลูกปองมาเทนี่แล้วก็เป่าให้มานี่ให้มานี่แล้วก็มานี่ให้อยู่นี่
แต่มันไม่เท่ากันนะ
เราจะให้แข่งทีละคนในการจับเวลานะครับใครทำเวลาน้อยสุดก็เป็นผู้ชนะใครทำเวลามากสุดคนนั้นลงโทษนะครับผม หนึ่ง สองไป ห้ามใช้มือห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ทำให้มือไขว้หลัง
ไปอ่ะมือไขว้หลังมือไขว้หลัง
สวยสวย การหายใจเป่าอะ
ใส่เป่าใส่เป่าใส่ช้อนหน้าหน่อย เร็วเร็วเวลาจับอยู่19 20 วิแล้ว
อ้าวโมเดล
เจอยังถ้าเห็นกุญแจแล้วหยิบเลยอ้าวไป
แก
ต่อไป
ล้วงครับล้วงครับ
ล้วงหาช้อน
ช้อนได้เจอครับผม
อะไรอ่ะไม่มีอะไร
ช้อนได้เจอ
ไม่มีอะไร
ไม่รู้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วหาไปได้ก่อน
ของ
ไป ห้ามมองห้ามมองห้ามมองล้วงเงยหน้าเงยหน้าเงยหน้า เร็ว
หาช้อนให้เจอเวลาเดินอยู่นะ
อย่าเดี๋ยวเฮ้ย ไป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 
ได้ช้อนแล้วแล้วก็
ขาย ใส่นี่ใส่นี่ให้ใจนี่ ใส่ปาก ไป ก็ห้ามจับห้ามจับห้ามจับ
ข้ามไปลูก
ทีกว่าแล้วทีกว่าแล้ว
นิ่งนิ่งนิ่ง แล้วนี่อะไรกระโดดข้ามเหรอ
ข้ามข้ามเหยียบโฟมแล้วเหยียบโฟม
เออใช้ช้อนนี้ค่อยง่ายหน่อย
แล้ววางครับ เปล่า
เป่าเป่าเป่ากบอ่ะ
เป่าให้ปุ๊ดิปุ๊เลย
มันเป่าหนังยางอะเนี่ย
พี่เมีย
เร็วเร็วเร็ว เป่าแรงดิ แรงแรงเลย
นั่งด้วย
เร็วหมุน2 นาทีแล้ว
ปากค่อยเป็นอุปสรรค
เป่าให้เป่า
เป่าไม่ได้เอาหน้างัดได้ไหมอ่ะเอาจมูกงัดได้ไหมอ่ะ
ได้แค่นี้อันนี้เดียวนะอันนี้เป่านะนี่ต้องเป่าเพราะมันน้ำลึกเป่าเป่า งัด เอ้ยตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งนี่
ใส่ถ้วยใส่ถ้วยที่หลุดมา
เบื่อเขาเสือกมาเลย
เออโอ้ย MODEL มันลุ้นมากเลย
โอ๊ย
เป่าถ่ายฝั่งนี้เลย เร็วโอ้ย ใหญ่เลยใหญ่แล้ว
ไอเบียร์
3 นาทีครับสถานีได้โอ้เร็วเร็วเร็ว อย่าไปนะ2 นาที44 วิครับผม
อ่าโฟกัส
1 2ไป มือไปหลังด้วยมือไปหลัง
กูบอกแล้ว เดี๋ยววะ เจอแล้วหยิบเลยหยิบเลย
หยิบไม่ได้เอาปากข้า
เอ้าเมื่อกี้
เอาปากข้าต้องปากข้าต้องปากข้า
เป็นได้เปรียบ
เฮ้ยหนูได้เปรียบโอ้โหคนดีเลย
โอ้ยแม่งเกือบ3 นาที
อร่อย
ปากข้า
อร่อย
ผมขา
ปากข้าไม่ได้ฟันเลยฟันเลย
แป้งกินได้
แป้งกินได้
เบียร์แผลบ
อะไรอ่ะ เฮ้ย
มันยากเบียร์กุญแจ
จับเลยมือหยิบเลยมือหยิบเลย
เร็วเร็วเร็ว อันนี้แหละ
หาช้อนให้เจอครับลงไปเงยหน้าเงยหน้าหลับตาไว้หลับตาไว้ ลงไปเร็ว หลับตาด้วยหลับตา หาช้อนให้เจอหาช้อนให้เจอ
นอนนอน
หาช้อนให้เจอครับ
นี่
ฟังไม่ถ่ายนี้เห็นก็ถ่ายเห็นของ
เออจะดู react จะดูหน้า react
หาช้อนให้เจอหาช้อนให้เจอครับผม ช้อนกินข้าวอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ไป
ตัวอะไรเจอแล้ว
ขายขาย ไปไงไปไงแน่
มันเป็นแค่กล่อง
ลงมา ช้อนคาบ ไปนาทีครึ่งแล้ว
เร็วเร็ว มึงช้าๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวกูเป็นลำดับสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยจะลงแล้วจะลงแล้ว
ว่า ไอ้ครีมไก่เบนกูหาไอ้ครีมไก่ขิงหาแน่เลย
เดี๋ยวใส่แป้งเหรอ
อ้าว
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่เริ่มขายใหม่เริ่มตรง้นี้เริ่มตรงนี้เริ่มตรงนี้ใหม่
โอ
แต่เป็นใส่แป้งรอเลย ไปไปครับผม2 นาทีแล้วเร็ว
เฮ้ยช้าๆไม่ต้องรีบ
2 นาทีแล้ว2 นาทีแล้ว2 นาที 10 วิแล้ว โยนใส่ แล้วก็เป่าเหมือนเดิมครับผมวางช้อนได้ ดูดิเป่าได้ วางตรงใต้โต๊ะไหนเบน ดูเนี่ยดูเอิญเนี่ย
กี่นาทีแล้วน่ะ
2 นาที 3 ครึ่งแล้วนะครับ
เฮ้ย ช้าช้า
ปั๊บ
มาดูเวลาหน่อย โอเค
ไวกว่าเบนนะครับ เริ่มไป ไปเป่าเป่าต้องเป่าให้เห็นกุญแจหมดเลยนะ
ติดผมหมดเลย
ไปว่าเอาแจหายเอ้ยแจอยู่ไหนวะ
พี่เบสขโมยแล้วเนี่ย
หนูใส่ ไว้
ไปไหนเปล่า
ใส่หนูไม่บอกเลยอยู่ตรงไหนอะ
เป่าดิเป่าก่อน
เป่าหา
พอเจอแล้วค่อยหยิบ
ไป
เห็นไหมหนูบอกแล้วหนูใส่ไว้ริม
วางมาถ่ายอย่างนี้ถ่ายของอย่าเพิ่งเรากล้องก่อนครับ
เอามา
โอ้โหอยู่ตรงนั้นเลย
วางเงินหลับตาหลับตา
มา
หลับตาลงไปลงหาช้อยได้
น้ำขิงต้องควักมันออกถึงจะเจอ
อะไรอ่ะ
มันเจอเร็วจัง
นี่เหรอ
ไม่กลัวเว้ยไปนู่นขายเก็บ
มาแอบดูเปล่าวะ
อยู่นู้น
อะไรอ่ะ ไข่ไม่ได้ ไข่แล้ว
เร็วๆจะ1 นาทีแล้วใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ ไปคาบปากคาบ
เร็ว
ไปไหนแล้วนาทีนึงแล้ว
เฮ้ยลง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ทันแล้ว แล้วก็บอกว่า แหมเล่นกันขนาดนี้มันจะห่วงอะไรอีก เดี๋ยวนะครับ
เฮ้
วางช้อนมาช้อนมา
ยเกือบล่วง
เป่าเป่าเป่า
กี่นาทีแล้ว
1 นาทีครึ่งครับผมขิงไวเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เบนจ้ามาเขาครับ
น้ำเริ่มหมดถ้วยคนสุดท้ายดีแล้วน่าจะเป่าไม่ขึ้น
จะเป่าให้หล่นมาฝั่งนี้เหรอ
ไปเป่าเป่าดิ
ใช้จมูกงัดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ลองเป่าก่อน เป่าอย่างเงี้ยน้ำพิง เงี้ย เหมือนเป่ากบอะให้มันเด้งอะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เนี่ยเหมือนเป่ากบให้มันเด้งอะ
เจ๊บอกด่านนี้ให้หยิบได้ไม่ใช่หรอ ใช้จมูกงัดอะขิงใช้จมูกงัด
น้ำมันลึกไปเว้ย
ให้หมูงัด ให้ปากให้หมูงัดไงวะ
ทำได้
อันนี้เป่านะครับห้ามครับ2 นาทีแล้วนะครับ
โอ้โห
เป่าอะ เป่างัดงัดอะ
เอ้า
หล่นหล่นแล้วเข้าจานเดิมเข้าจานเดิม
พี่เบียร์
พร้อมกันจะด่านมีด่านเดียว
พี่เบียร์
เออน่ะเป่างัดงัดแบบนั้นแหละ
โอ้
มันเป่ากบอ่ะ
พี่เบียร์ พี่เบียร์ก็เอาคนที่เวลาช้าสองคนเริ่มใหม่
ไม่ได้อันนี้เลย
เออ ไม่เอาอะ
ว่าเป็นมึงรู้แล้วก็ไม่ได้
มันก็ไม่เกี่ยวมันก็สามารถ
กี่นาทีแล้ว
แก้ตัวทำพรุ่งนี้
กี่นาทีแล้ว
แล้ว 30 วิแล้วนะครับ30
เอา
วิแล้ว ช้าไหวไหมด้วยเอ้า
เออขอดูเวลาหน่อย
34ครับผม1 2ไป เป่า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 มึงไฟหลังไว้มือไฟหลังไว้ เจอยังเจอยังต้องเห็นใจให้ชัด อีกเป่าอีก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 ยังยังยัง
น้ำลายหยด
ยังอีก อีกอีก
เอ้ยจับเลยจับเลย
เป่าได้เป่าได้จับได้แล้ว
น้อง
แจวางนี่
น้องจะลืมตาไม่ขึ้นแล้วอะ
<laughs> ล้วงล้วงหลับตา
ทำไมน้องไม่กลัวทำไมหนูกลัววะ
หาช้อนให้เจอ
อาจจะให้เจออาจจะให้เจอ
ไม่ใช่
อย่าบอก
อย่าบอกดิเดี๋ยวเขาว่าชนะเราอะเด็
เอาหาเจอเลยเฮ้ยชั่วโมงแล้ว
กองแกงกองแกง เออมา
ไป หายแจช้อนวางไว้ก่อน
เฮ้ยช้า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 ๆไข่ช้า
ช้อนเราใช้คนละเล่มนะครับผม ไม่ได้ใช้เล่มเดียวกัน
ไข่ช้าช้าๆโอ้โห
เปิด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 
โมเดลอยากช่วย
ไปครับไอ้หลบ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 
มาทุกคนลบลบเคลียร์พื้นที่
ทีมงานหลบ
ทีมงานเยอะ เอาอะไรมาเล่น
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ย
เริ่มใหม่ครับผม
เริ่มพิ้ว
ไป ยกเดิน ครับ เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่แล้ว
ช้าช้าช้า
เวลาไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
เวลาไปนาทีครึ่งแล้วนะครับ
นาทีครึ่ง
อ้าว
เอาใหม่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 
จุก
เอาใหม่เอาใหม่
ใครแพ้โดนน้ำสาดนะครับบอกครับ
โอ้
หนึ่งกระแป๋งเต็มเต็ม
หนูไม่โดนอยู่แล้วอะนะ
ไปค่อยๆคานค่อยๆคาน
เดินข้ามเดินข้าม
ช้าๆค่อยๆข้ามเออ
เหยียบ เหยียบเหยียบเอาฟอร์มเหยียบเอาฟอร์ม
โมเดลหลบดิ
ค่อยๆค่อยๆ
ไปแล้วจะ2 ทีนะครับไป เอาเป่าก่อนแล้วเป่าก่อนนะครับ
ช้าๆเข้าใจไหมช้าๆ
อันนี้เอาปากงัดได้เอาปากงัดได้ เอาปากงัดได้งัดเข้ามาเฮ้ยเลยเป่าได้เว้ย
เฮ้ย ไงเป่ากบเป่ากบได้อย่างเงี้ย
ไอ้เบสโดนเลย
เนี่ยแหละ ด่านเนี้ยคือด่านฆ่า
นี่ดูเวลาครับผม โอเคนะครับสรุปนี่ครับที่1ครับผมนี่ที่2 3นี่สุดท้ายครับโดนบทลงโทษโดยการโดนสาดน้ำนะครับผมเล่นเบาๆพอนะครับผมมือไปหน้าไว้ก็ได้มือไปหน้าไว้ เร็ว
โอ้
1
อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวสาดแรง
เราไม่มี
2
เดี๋ยวเจ็บ
ไอ้
โอ้ยเอวมันเลย
เป็นไงบ้างสดชื่นดี
ผู้แพ้บทโทษของผู้แพ้
ไม่อยากอาบน้ำ
ครับนี่ครับผู้แพ้ครับผมผู้แพ้โดนลงโทษนะครับถ้าอยากให้ผมทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม
ผู้แพ้โดนบทลงโทษบทลงโทษ ใช่อยากให้เล่นเกมยังไงนะคะอยากให้เล่นเกมแนวไหนนะคะทุกคนแต่อย่าเพิ่งนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะให้พวกพี่ๆโตๆเล่นเกมบ้างดีกว่า
สนุกสนานครับผม สนุกสนานในบทลงโทษครับผม ใช่เราจะให้คนโตเล่นบ้างครับอยากให้
เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะคะทุกคน
สนุกใช่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ
บ๊ายบา
ไปเลย
ย